แล้วก็เทชงเลยนะ
แก้ว
กับชาเขียวอะค่ะ
เราก็ชอบกินกาแฟอยู่แล้วเราก็เลยติดใจในรสชาติเราอยากจะมีร้านกาแฟของเราอยู่แล้วชอบจริงๆเลยที่ว่า
อ๋อ ติดใจ อืม
มีคุณฝน มาสอนทั้งๆเพราะว่าเราอ่ะอยากกินกาแฟเราชอบกินกาแฟเราอยากมีร้านแต่เราชงไม่เป็นเลยเรามีแต่ซื้อกินอย่างเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้เราก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองชอบที่ว่าจะต้องมาส
ค่ะ
อนจนเป็นอ่ะ
<chuckles> นมน้ำตาลช้อนเดียวพอนะคะ 1 2 3อันนี้คือ ไม่ได้ มันก็เลยไม่ออกก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อเราไปชิมที่ไหนมาบ้างไหมคะ
หลายที่ค่ะ ก็กินหลายที่แล้ว ก็เลยเอาแบรนด์นี้
กินหลายที่แล้ว ก็เลยเอาแบรนด์นี้เลยนะคะศึกษานานไหมคะปานิน
ใช่ ก็ปีหนึ่งอะค่ะ
ปีหนึ่งเลย
ใช่
ใช้เวลาศึกษาแล้วก็ชิมอะไรต่างๆด้วย1 ปีนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้ช้อนช่วยคนต้องยกให้พ้นพอให้เรามองเห็นตรงนี้ชาไทยชาแดงตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ที่ผสมค่ะ นี้ นะคะจะเป็นค่อนข้างเยอะโอเค สด สตรอเบอรี่นมสดเลยไปเจอ Wat Cafe มาจากไหนเอ่ย
คือเราดู TikTok นะแล้วก็เลื่อนเรื่อยๆเรื่อยๆมันคือใจเรากำลังหาว่าเราอยากจะทำอะไรดีก็เบื่อเบื่องานอะเนาะอยากจะ
อ๋อ TikTok ก็โคตรรู้ใจเลยค่ะต้องบอกตรงๆ
TikTok คือมาเองอะแล้วก็นี่สาขาเยอะดีนี่
<laughs> อืม
แล้วก็แบบเป็นแฟรนไชส์ด้วยนะสาขาเยอะด้วยแล้วก็ดูน่าจะขายง่ายนะ
ค่ะ เป็นชาเขียวชาไทย แต่เทนมสดต้อง1 2 3เหมือนกัน อันนี้คือกลัวหกค่ะแต่ถ้าไม่กลัวหกก็เหมือนที่คนบอกเลย1 2 3หมุนขวดได้เลย โอเค ใส่ไปแบบนี้นะคะ อายุมากแล้วหางานเบาๆทำอยากจะมาเป็นแม่ค้าน้ำนะคะ
วันแรกค่อนข้างยาก อยู่ที่ พวกนี้มันอยู่ที่พรสวรรค์เนาะ
ค่ะ
ของแต่ละคน แต่สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ คงจะชิน
อีกสักพักนึงก็คงจะชินนะคะ อันนี้ดั้งเดิม สวย ขอกินน้ำหน่อยนะคะ แต่มันยังไม่เป็นมาก ทำไมถึงเลือกเป็นชุดเคาน์เตอร์ด้วยคะ
คือจะได้ไม่ต้องมาหาโต๊ะหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเอาเตรียมพร้อมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เตรียมพร้อมเลย
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าดูไว้เป็นปี
ไม่ใช่ค่ะ <chuckles> กว่าจะตัดสินใจได้ก็เลือกอยู่ ดูหลายเหมือนกันนะคะ ดูหลายอัน
น้ำที่ไหลออกมามันจะไหลพอดีไหม เดี๋ยวจะให้ตีฟองนมด้วยพี่เอาข้างๆก็ได้นะคะถ้าเราค่ะ
นี่นะ
เป็นแก้วใส่ครึ่งถ้าเป็นถุงใส่หนึ่ง
ได้ก็ไม่ยากค่อยๆจำเอาเนาะ ก็คิดว่าทำได้แต่แค่จำได้ทีเดียวไม่หมด
<laughs> ค่อยๆจับ พี่ยุ้ยมีทั้งกาแฟสดแล้วก็กาแฟโบราณ
การที่มีกาแฟสดสำรองคนที่เขากินเนี่ยคือมันก็โอเคมันตอบโจทย์เขาเพราะอย่างเราไปกินโบราณอย่างเงี้ยเราไม่ถึง
ค่ะ โบราณไม่ถึงเรา
เรา
จะจืดนะแก้วแรก ทีนี้ถ้าเป็นกาแฟสดให้มัน
เพราะว่ารสกาแฟสดรู้สึกว่า
ถ้าอย่างฝนทานเข้มฝนก็ต้องกินเอสอ่ะ ดูที่เกจวัดว่า มันได้ไหม รอบแรกเปิดเป็นกาแฟโบราณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมวันนี้พี่ดาถึงบอกว่าอยากได้กาแฟสดมาเพิ่ม
อยากได้ลูกค้าสองกลุ่ม
อยากได้ลูกค้า2กลุ่ม
ค่ะ
มีคนมาถามเยอะไหมคะกาแฟสด
มีค่ะ จะได้ลูกค้าสองกลุ่ม
จะได้ลูกค้า2กลุ่มเลย เบอร์บดเราบดหยาบเกินไป แก้วเมื่อกี้ อย่างเงี้ย ยืนให้มันชูดให้มันเต็มเต็มลูก ใช่ใช่
ก่อนค่อยชงเนาะ
ได้
ใส่ถุง
ทำไมถึงโทรไปแบบอยากได้กาแฟสดเพิ่ม
อยากจะต้องการตอบโจทย์ลูกค้าให้มันหลากหลายอะครับ
ค่ะยุคนี้คือโบราณอย่างเดียวมันเอาไม่อยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่าลูกค้าเราก็หลากหลายขึ้นทั้งกลุ่มคนทำงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกค้าก็มาสั่งเนาะลูกค้าหรูๆยังมาเลยใช่ไหมคะน้องนุ่น เอสเปรสโซ่อะไรอย่างงี้นะคะ
<chuckles>
สีดำสีเขียว3อย่างนะคะเทจากด้านบน ขั้น
เว้ย
ได้แล้วล่ะคนมัดถุงนะคนหนึ่งอันเนี้ยเรียกว่ามัดเป็น นม ผงเผือกค่ะก็เป็นผงเผือกความรู้สึกการเป็นแม่ค้าครั้งแรก
สนุกแต่ก็เหนื่อยอยู่
<laughs> สนุกแต่ก็เหนื่อยอยู่นะคะ อันนี้สด ไม่เกิน7วันแล้วแต่
1การเรียนการสอนถ้าออกมาถึงขนาดแบบ ถึงที่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบสอนเป็นกันเองแล้วมีอะไรก็แบบทักสอบถามได้เลยนะคะนู่นนี่นั่นเนี่ยอันเนี้ยคือมันจะทำให้คนขายเนี่ย relax 1 relax 2คือไม่รู้สึกอึดอัดอยากรู้อะไรคือเราถามได้คือถ้าคนสอนเปิดใจให้เราอะว่าอยากได้อันนั้นอยากได้ตรงนี้เพิ่มนะอยากได้ตรงนั้นเพิ่มนะทักไปตรงนี้นะคะตรงนี้อยากได้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เราจำเป็นจะต้องมีขายเพราะว่ามันดูใหญ่ดูได้เยอะนะคะแต่คนให้โดนถุงผ้าไปเลยนะคะ ถ้าเมนูไม่มีนมก็จะไม่ใส่ฟอง
เป็นตัวแรกเลยครับที่ออกไปเนี่ยออกสู่ตลาด <laughs> แล้วมีแนวคิดยังไงถึงสนใจเป็นรูปแบบของซาเล้งครับ
มันสามารถขับเคลื่อนเข้าไปหาลูกค้าได้โดยที่เราไม่ต้องอยู่กับที่เพื่อที่จะรอลูกค้าเข้ามาหาเรา
อื
ค่ะ
ม
ก็คือเรียกได้ว่าสะดวกสบายนะคะ
<laughs>
น้ำร้อนๆเราก็ใช้ช้อนช่วยคนแบบนี้ค่ะให้ ใส่กรอบขอบแก้วขอบ ก็จะใส่แค่น้ำตาลน้ำปั่นนะคะ ทำให้มันเป็น เม็ดไม่ต้องเอาออกนะคะแถม
แถมเลย
ถ้าปั่น ไปดูข้อมูลที่ไหนมาบ้างเอ่ย
โอ้ ดูที่ของ YouTube นั่นแหละอย่างเดียวผ่าน YouTube เลย
อืม ค่ะ
เรากดเข้าไปดูแต่ละแฟรนไชส์เข้าไป
ค่ะ แล้วไปถูกใจตรงไหนของ Wat Cafe คะเนี่ย
ตรงสูตรอะค่ะเวลาสอนสอนเข้าใจแล้วก็เรามั่นใจพร้อมที่จะเปิดร้านได้เลย
ตรงสูตรอืม ค่ะ อืม รอบนี้ อยู่แค่ระหว่างสองเนี้ย
สองเหลือง สมกับเขาดีอยู่แซ่บ
ด้วยซ้ำสังเกตน้ำมันไหลเร็วไหมคะ ตอนอันนั้นแหละค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะมาตัดสินใจซื้อแบรนด์นี้คือกินมาหลายแบรนด์แล้วเหมือนกันแบรนด์ดงแบรนด์ดังหรือแบรนด์ยิบย่อยคือชิมมาหมด
อืม ค่ะ
ถามว่าพอได้กินกาแฟของแบรนด์
วัดคาเฟ่
วัดคาเฟ่บอกได้เลยว่าเป็นกาแฟที่เข้มกลิ่นละมุน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะรสชาติมันจะหอมละมุนอ่อนๆมันจะไม่ขมดาดลิ้นมันจะไม่ฉุนมันจะไม่ได้กลิ่นกาแฟแล้วรู้สึกปวดหัว
อืม ค่ะ
รู้สึกโอเคกับรสกาแฟนี้จึงตัดสินใจ
ค่ะ
นี่แหละค่ะซื้อแบรนด์มาลงเลย
อืม